คุณผู้ชมถ้าย้อนไปแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ยังคงพอมีความหวังอยู่นะคะอยากจะให้เพื่อไทยเนี่ยยังคงจับมือกับก้าวไกลอยู่ถึงแม้ว่าทางเพื่อไทยจะมีความชัดเจนออกมาในระดับหนึ่งแล้วว่าคงจะไม่จับมือกับก้าวไกลนะแต่ความหวังยังคงอยู่อย่างเมื่อเช้านี้สักประมาณชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านมานี้เองค่ะคุณสิทธาธิวารีเขาก็โพสต์ Facebook นะคะใจความยังคงมีความหวังอยู่ลึกๆให้เพื่อไทยกับก้าวไกลยังคงจับมือกัน292เสียงหวังที่จะไม่ให้เป็นนั่งร้านกับเผด็จการแต่ว่าภาพการจับมือระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยจับแบบข้าวต้มมัดเมื่อวานนี้เนี่ยความหวังแบบนี้จะยังเกิดขึ้นได้ไหมมาพูดคุยเพิ่มเติมกับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลที่เคยแสดงความห่วงใยกับเพื่อนอย่างพรรคเพื่อไทยด้วยเหมือนกันคุณวิโรจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณวิโรจน์พอเห็นภาพเมื่อวานนี้การจับมือระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยแล้วเนี่ยความหวังลึกๆของใครหลายๆคนอาจจะลึกสุดใจเลยแหละว่าเพื่อไทยจะยังคงจับมือกับก้าวไกลได้จะยังเป็นความหวังต่อไปหรือว่ามันมีความเป็นไปได้หรือต้องดับฝันไปแล้วคะคุณวิโรจน์คะ
คือ จะว่าดับฝันหรือว่าดับโอกาสผมคิดว่า มันก็คงยังพูดเร็วไปนะครับแต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในการที่เขาจะเลือกและไปจับมือกับพรรคที่เขาเชื่อว่ามีอุดมการณ์ตรงเขาในวินาทีนี้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะช่วยพาเขาเข้าสู่อำนาจนะครับได้นะครับ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่าการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนเหมือนกันเนาะ
อืม
เราก็คงต้องเคารพการตัดสินใจของเขาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทางเพื่อไทยก็ต้องเคารพเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยพอดูเนื้อหาสาระที่เขาแถลงร่วมกันเมื่อวานนี้คุณวิโรจน์ยังเป็นห่วงไหมคะ เพราะว่าวันก่อนคุณวิโรจน์ก็เพิ่งจะพิมพ์ข้อความลงในสื่อออนไลน์ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะคะ เป็นความห่วงกังวลที่หลายคนเขาก็เข้าใจว่าห่วงเพื่อไทยกับการจับมืออีกขั้วหนึ่งนะคะ
ครับ ครับก็ผมคิดว่ามันก็เป็นความเป็นห่วงเฉยๆครับแล้วก็ผมคิดว่า มันก็เสียดายความหวังของประชาชนนะครับเพราะว่าประชาชนเองก็มีความหวังว่า จะได้รัฐบาลที่มาจากฝ่ายประชาธิปไตยอย่างแท้จริงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องทุนผูกขาดเครือข่ายอุปถัมภ์ต่างๆที่คอยหล่อเลี้ยงเครือข่ายรัฐประหารเนี่ยนะครับที่ให้เอามาที่มาเอารัฐเอาเปรียบประชาชนอาจจะได้ทุเลาเบาบางลงหรือว่าหมดสิ้นไปสักทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้มันก็ความหวังตรงนั้นมันก็ดูจะเลือนลางลงนะครับ
ค่ะ อืมค่ะทีนี้คุณวิโรจน์คะพอเพื่อไทย
อืมค่ะ
ไม่มีก้าวไกลแล้วจริงๆเนี่ยไปจับมือกับภูมิใจไทยแล้วทางคุณวิโรจน์กับเพื่อนๆมองว่าความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยจะสำเร็จไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆก็ยังขาดเสียงที่จะต้องมาหนุนอีก100 กว่าเสียงเลยนะคือมันเยอะกว่าตอนที่เพื่อไทยอยู่กับก้าวไกลซะอีกนะคะมองว่าความเป็นไปได้มันมีมากน้อยแค่ไหน
จะสำเร็จ หรือไม่สำเร็จมันก็คงต้องถามว่าเพื่อไทยเขาจะมียุทธวิธีอะไรแล้วผมคงไปตอบแทนเขาไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าแต่เดิมเนี่ยก้าวไกลเพื่อไทยรวมกัน292รวมไป6พรรค312เนี่ย
ค่ะ
ดูเหมือนว่าถ้าจะพิจารณาเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันจะไม่ยากเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ที่มันยากเพราะอะไรครับว่าเราไม่ได้สู้กับ 188ถูกไหมฮะเราสู้กับ188บวกกับอีกอย่างน้อย236เสียงสว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วเสียงสวเมื่อกี้ผมฟังทั้งอาจารย์ สมชัยพูดแล้วก็อาจารย์อีกท่าน
สมชายค่ะ
จันทนพรค่ะ
หนึ่งธนพลพูดธนพรพูด
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็แสดงว่าสวเหล่านี้เนี่ย มันมีปุ่มกดจากใครบางคนทั้งนั้นนะครับถูกไหมฮะ
อืม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นยุทธวิธีที่จะไป
ทีนี้ เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
ดังนั้นยุทธวิธีที่เราจะไปเชิญครับเชิญครับ
ยุทธวิ ค่ะ ค่ะอาจจะมีดีเลย์ของสัญญาณนิดนึงฉะนั้นยุทธวิธีที่ทางคุณวิโรจน์ประเมินว่ามันจะออกมามันน่าจะเป็นยังไงคะ
ผมว่าก็โอ้ถ้าเกิดให้จะให้ผมไม่ตอบว่าเพื่อไทยจะใช้ยุทธวิธีอย่างไรผมก็คงพูดยากเนาะแต่ผมยืนยันอย่างนี้ว่า วันนี้เนี่ยแต่เดิม292เนี่ยยังยากเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยเท่าไหร่ครับเพื่อไทย141จะ
212
71จะเป็น
212
ค่ะ
212เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าง่ายมันไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าง่ายนะครับ
ค่ะ
นี่ไงเขาถึงมีคำถามค่ะ
ยกเว้นว่าแล้ว คนที่จะหวังว่าทางพลเอกประวิตรพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะกดปุ่มสวในเครือข่ายให้โหวตให้เพื่อไทยฟรีๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
ผมก็ยืนยันว่าโลกนี้ไม่มีอะไรฟรีหรอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยมีคำถามว่าแล้วก้าวไกลจะทำยังไงเพราะเมื่อวานนี้เพื่อไทยเขาก็ส่งสัญญาณเรียกคะแนนเสียงจากทุกพรรคเลยนะคะซึ่งก็คงจะรวมไปถึงก้าวไกลด้วยซึ่งเคยก่อนหน้านี้ก็เคยหารือกันมามองเห็นจุดยืนซึ่งกันและกันมาวันนี้เมื่อก้าวไกลก็บอกว่าจะเป็นฝ่ายค้านแล้วจะโหวตให้เพื่อไทยไหมคะ
โอ้เรื่องนี้คงต้องคุยกันภายในพรรคยังไม่ได้มีมติออกมาแต่อย่างใดนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าการตัดสินใจก็คงต้อง ผมว่าต้องดูหัวใจของประชาชนนะ
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เราโหวตเนี่ยมันตรงกับหัวใจของประชาชนหรือเปล่ามันทำให้หัวใจของประชาชนร้องไห้มากกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะ
อืมค่ะ
แล้วเราจะอธิบายกับประชาชนอย่างไรในการโหวตแล้วทำให้ประชาชนเจ็บช้ำน้ำใจมากกว่าเดิม
อืม
เนี่ยนะครับ
ค่ะเอ๊ะค่ะ
มันก็ต้องดูว่าการโหวตของเราทางไหนจะทำให้ประชาชนเนี่ยคลายความทุกข์ความโศกไปได้มากขึ้นแล้วก็ต้องคำนึงผลประโยชน์ของประชาชนเนาะ
อืม ค่ะคือถ้าฟัง
ผมตอบตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผมต้องประเมินสถานการณ์
ค่ะ ค่ะถ้าฟังแบบนี้นี่แนวโน้มน่าจะออกไปทางไม่โหวตให้หรือเปล่าคะเพราะว่าจริงๆทางเพื่อไทยเองเขาก็พูดนะว่าตอนที่เขาโหวตให้กับคุณพิธา141เสียงเขาไม่ได้กระเด็นเลยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาทวงบุญคุณหรือมีคำพูดเสียด้วยซ้ำไปว่ากังวลว่าถ้าเกิดฝั่งก้าวไกลมาโหวตให้เนี่ยอาจจะทำให้สวเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจขึ้นมาทีนี้ในการโหวตของทางก้าวไกลนะคะมองแล้วจะออกมาเป็นแบบในรูปแบบของมติพรรคหรือจะออกมาในรูปแบบของเอกสิทธิ์พรรคอันนี้ได้มีการพูดเอกสิทธิ์สสอันนี้ได้มีการพูดคุยกันไหมคะ
ผม ครับ อ๋อ ผมคิดว่าก้าวไกลเราทำอะไรมีเอกภาพอยู่แล้วก็คงเป็นมติพรรคแหละครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็เคารพมติพรรคแหละคงไม่มีว่า ปล่อยฟรีโหวตแน่นอนนะครับ
อืมแต่มติพรรคที่ว่า
แล้วก็เพื่อนๆก็ไม่อยากจะฟรีโหวตด้วยเพราะว่าเขาต้องการให้การโหวตมีเอกภาพครับ
ค่ะ ม
ค่ะ
ค่ะแต่มติพรรคที่ว่าเนี่ยอย่างที่คุณวิโรจน์บอกก็คือต้องเชื่อมโยงกับทิศทางความต้องการของประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าการโหวตแต่ละครั้งเนี่ยมันมือเนี่ยมันเป็นของเราแต่ว่าหัวใจเป็นของประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอคุณวิโรจน์พูดถึงว่าต้องดูก่อนว่าประชาชนจะร้องไห้หรือว่าคลายทุกข์กันแน่ถึงจะตัดสินใจได้ว่าจะโหวตให้หรือไม่โหวตแต่เมื่อวานนี้นะคะทางเพื่อไทยเขาออกตัวแทนภูมิใจไทยว่าภูมิใจไทยเขาคือพรรคอันดับ3ซึ่งก็ไม่ได้ลอยลำเข้ามาเขาก็ผ่านการคัดเลือกจากประชาชนเหมือนกันถ้าแบบนั้นแล้วอะไรคือเกณฑ์คะที่ทางก้าวไกลหรือแม้แต่คุณวิโรจน์จะพิจารณาว่าถ้าโหวตให้แล้วประชาชนจะร้องไห้หรือประชาชนจะคลายทุกข์นะคะสองลุงคือเกณฑ์นั้นหรือเปล่าคะ
อ๋อถ้าเกิดเรื่องของสองลุงคงชัดเจนอยู่แล้วครับว่ามีลุงไม่มีเราตรงนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่าพรรคเราถือสัจจะอยู่แล้วครับเพราะว่าการให้คำมั่นของประชาชนเนี่ย ของพวกเราคิดว่านี่การพูดในการหาเสียงเนี่ยเราคือสำหรับก้าวไกลเนี่ยคือการให้คำมั่นกับประชาชนไม่ใช่การไม่ใช่แค่การรณรงค์เพื่อให้ได้เสียงมาซึ่งจากการคะแนนเลือกตั้งแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องมีลุงไม่มีเราเนี่ยเป็นสัจจะวาจาที่เราต้องเคารพคำพูดของเราอยู่แล้วนะครับที่เราให้คำมั่นไว้กับประชาชนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่การประเมินอย่างไรผมว่าเราคงประเมินไม่ต่างจากสื่อมวลชนหรอกครับ
มีค่ะ อืม
ก็ดูจากท่าทีของประชาชนการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนใช่ไหมครับจากสมาชิกพรรคต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะมีลุงไม่มีเราในความหมายของก้าวไกลเนี่ยคือไม่มีพรรคของลุงด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของตัวของคุณลุงทั้งสองเฉย
ถูกต้องคือคำว่าลุงคงไม่ได้หมายถึงตัวบุคคลหรอกครับแต่มันคือตัวระบบและองค์คาพยพที่ใช้ในการสืบทอดอำนาจ
ๆค่ะ อืม ค่ะ
ของคณะรัฐประหาร
ค่ะ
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 ค่ะแต่ทีนี้แล้วเนี่ยดูความเป็นไปได้อย่างที่บอกว่าคุณลุงเขาก็กุมเสียงของสวไว้ค่อนข้างเยอะด้วยเหมือนกันท้ายที่สุดมองว่าถ้าความพยายามครั้งนี้ของเพื่อไทยไม่สำเร็จเนี่ยมันจะหลุดไปถึงที่ลุงป้อมได้เป็นนายกรัฐมนตรีก้าวไกลมองถึงขนาดนั้นเลยไหมคะ
ที่
ก็ยังมันก็มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเพื่อไทยเนี่ยนะครับพลิกตัวกลับมาได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าโอกาสของลุงป้อมก็จะหลุดลอยไปทันทีมันขึ้นอยู่กับสุดท้ายตอนนี้ทางสองแพร่งมันเป็นอย่างนี้ละ
อืม ค่ะ
ว่าถ้าโอกาสมันหลุดไปเนี่ยเพื่อไทยเขาจะมีโอกาสในการตัดสินใจว่า
ค่ะ
จะยอมไปเป็นนั่งร้านให้กับลุงหรือว่าจะถอยกลับมาเพื่อผนึกกำลังไม่ให้ลุงสืบทอดอำนาจ
ค่ะ
อันนั้นก็ต้องเป็นการตัดสินใจบนทางสามแพร่งของ
อืม
พรรคเพื่อไทยแล้วซึ่งผมคงไปก้าวล่วงไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าถอยกลับมาคุณวิโรจน์ช่วยอธิบายหน่อยจะถอยกลับมาได้ยังไงในเมื่อทางฝั่งสวเขายื่นโจทย์มาเลยค่ะว่าที่เขาจะไม่โหวตให้เพื่อไทยก็เพราะก้าวไกลนะคะคำว่าถอยกลับมาคือกลับมาหาก้าวไกลหรือถอยไปที่ไหนคะคุณวิโรจน์
อืม
อำนาจของสวนิรันดร์เหรอครับ ไม่นะ 11 พฤษภาคม 2567 ก็สูญสิ้นที่ก็สูญสิ้นอำนาจแล้ว
ค่ะ
อืมค่ะ
คือ ทำไมสังคมต้องไปให้ อำนาจอะไรกับคนที่มันแค่ไม่ถึง300 วันมันก็หมดอำนาจแล้วป่ะ
ค่ะ
อืม
ถูกไหมเรา
ค่ะ
ค่ะ
กำลังติดบวกตัวเองอยู่หรือเปล่าถูกป่ะ
ค่ะ
และผมเชื่อว่าสวที่มีความเป็นกลางเคารพในระบบรัฐสภาก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
นะครับจากทั้ง
ค่ะ
13 ท่านที่ไปพูดคุยกับสวท่านอื่นๆมันก็มีแนวโน้ม ในเชิงบวกครับถูกไหม
ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ประชาชนก็ มีส่วนร่วมในการรณรงค์มีส่วนร่วมในการกดดันให้สวเนี่ยได้ฉุกคิดได้ตระหนักถึงเสียงของประชาชนมันก็เป็นแรงขับที่ทำให้การเจรจาและก็การวางอคติลงของแต่ละฝ่ายมันเกิดขึ้นได้อะผมเชื่ออย่างนั้นนะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะคือในความหมายของคุณวิโรจน์จะมองว่าก็ยังพอมีเวลารอไปอีกสัก10เดือนอย่างนั้นหรือเปล่าคะในการจะตั้งรัฐบาลเพื่อให้มาร่วมมือเป็นเพื่อไทยกับก้าวไกลได้เหมือนเดิมอย่างนั้นหรือเปล่า
ผมเชื่อว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นผมพูดไปหลายเวทีแล้วครับว่ามันรอไม่ถึง10 เดือนหรอกครับ
ค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเรารู้ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขารู้ว่าเรามีความมุ่งมั่นใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เขาก็รู้ว่ารอต่อไปก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกันสู้มาเจรจาเพื่อหาทางออกให้กับประเทศดีกว่าไหม
อืม ค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณวิโรจน์ค่ะคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะ
ขอบคุณนะครับมันอาจจะมีดีเลย์กันนิดหน่อยนะผมก็ต้อง
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะต้องขออภัยในบางจังหวะด้วยนะคะที่อาจจะทับซ้อนกันขอบคุณมากเลยค่ะคุณวิโรจน์
ครับ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ